สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อ้อยก็จะมาทานปลาเมนูปลานะคะ ปลา <laughs> ปลาเผาค่ะ เมี่ยงปลาเผานะคะ ก็เป็นปลานิลเนาะเป็นปลานิลเผาเผาเกลือนะคะก็เลย ปลานิลย่างปลาอะไรนะเมี่ยงปลาเมี่ยงปลาเผานะคะเมี่ยงเขาเรียกวันนี้ก็จะมาทานเมี่ยงนะคะ เมี่ยงปลานิลนะคะนี่แหละค่ะ เป็นปลานิลเขาเรียกนะย่างใส่เกลือนะคะ นี่แหละค่ะ เกลือแบบว่าแต่ว่าก่อนทานนะ ก่อนทานก็คือขูดเกลือก่อนเนาะขูดเกลือออกก่อนแล้วค่อยแซะด้านข้างนี่นะคะแซะด้านข้างแล้วก็ลอกหนังขึ้นนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะ คือตอนเลาะออกต้องเลาะร้อนๆนะ คือจะแบบว่าผิวจะสวยมากเลยนะ นี่เนื้อปลาจะสดๆเลยนะทุกคนนี่เลยค่ะนะทานปลาเพิ่มโอเมก้า3เนาะนี่เลยค่ะ เนื้อปลาจะสดๆเลยนะทุกคน ทานกับอะไรนะ ผักค่ะ วันนี้ก็เป็นผักกาดแล้วก็ใบผักนะวันนี้ก็ได้ผัก ก็มีผักเพิ่มไม่ได้ล้างผักเพิ่มเนาะก็ทาน <laughs> จะเน้นๆปลานะคะ นี่เลยค่ะ ก็มาทานกันเลยนะทุกคนก็เป็นคำประมาณนี้เลยเนาะเนี่ย แล้วก็เนื้อปลาใส่เนาะ เนื้อปลาแบบนี้แน่นๆใส่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ขนมจีนค่ะ บางท่านก็อาจจะเป็นหมี่ก็ได้นะคะ เป็นบะหมี่นะเป็นหมี่ขาวหรือเป็นเส้นหมี่แบบสีขาวๆก็ได้นะคะ นะบางท่านก็อาจจะทานเป็นหมี่นะวันนี้เป็นขนมจีนนะคะ ก็ได้เหมือนกันแล้วก็นี่ หอมค่ะ เป็นน้ำพริกนี่เป็นน้ำพริกคล้ายๆแบบเขาเรียกน้ำพริก น้ำพริกจิ้มแจ่วเนาะน้ำพริกนะเป็นน้ำพริกน้ำพริกปลาเนี่ยค่ะ น้ำพริกนี่ก็จะออกรสชาติเปรี้ยวเผ็ดคล้ายๆน้ำพริกซีฟู้ดเนาะนี่แหละค่ะ ราดไปประมาณนี้เลยนะทุกคน นี่ค่ะคำใหญ่ๆเลย จะออกแบบ เผ็ดหวานเปรี้ยว อร่อย ทานคู่กับนี้นะ กลมกล่อมเลยค่ะ